โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย เปิดรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ประจำปีการศึกษา 2565 โดยเปิดรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เพื่อสอบคัดเลือกเข้าเรียนจำนวน 144 คนต่อโรงเรียน สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม ถึง 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สมัครได้ที่เว็บไซต์ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ แล้วพบกันที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะ สวัสดีค่ะ